สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหวยฮานอยหวยเวียดนามนะครับฮานอย vip นะครับ ซึ่งจะออกเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.ก็คือทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณนี้ ช่อง vip จะมานำเสนอหวยฮานอยวันละสี่คลิปนะครับ คลิปแรกก็คือฮานอยเฉพาะกิจ สี่โมงเย็น สี่โมงครึ่ง สิบหกจุดสามศูนย์ น.ฮานอยที่สองก็คือฮานอยพิเศษ อ่า ก็จะออกเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ห้าโมงครึ่ง แล้วก็ฮานอยปกติก็จะออก สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะครับ แล้วก็อันนี้คือฮานอย vip นะครับ อ่า เป็นรอบสุดท้ายออกเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เปาตุงเปาตุงเฮงเฮงร่ำร่ำรวยรวยนะครับ มีเงินมีทองมากมาย มีทรัพย์สินมากล้นเลยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้รับคลิปต่างๆของช่อง vip นะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยวันหนึ่งนะ ช่องช่อง vip นี้จะลงคลิปลงวิดีโอวันละสิบวันละสิบเอ็ดคลิปนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะ วันละสิบเอ็ดคลิปนะ มีอะไรบ้าง สิบเอ็ดคลิป หุ้นไทยก็สี่คลิปแล้ว หุ้นไทยเช้า หุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเย็น สี่คลิปแล้ว หวยเวียดนาม หวยฮานอยอีกสี่คลิปนะ เป็นแปดคลิปแล้ว แล้วก็หุ้นนิเคอิญี่ปุ่นอีกสอง เก้าสิบแล้ว แล้วก็ อืม หุ้นดาวโจนส์อีก อืม ดาวโจนส์อีก รอบสุดท้ายอีก แล้วก็หวยรัฐบาลอีก เดือนละสองคลิป เดือนละสี่คลิปประมาณนี้ ก็มากมายเลยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ท่านจะได้รับคลิปเหล่านี้ต่างๆไว้ดูเพื่อที่จะลงทุนลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ อ่า ช่อง vip ก็จะมานำเสนอแนวทางนะครับ เด่นบนล่างนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า vip นะครับ ฮานอย vip เด่นบนล่างก็คือ เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เด่นสุด เก้า คือเด่นน้อยนะครับ คิดว่านะ <laughs> ส่วนมากตัวกันนะมันจะชอบมาประมาณนี้ เราเราเน้นทางนี้มันจะมาทางนี้อ่าเราเน้นศูนย์หนึ่งมันจะมาเก้าศูนย์นะคราวนี้ฮะพอเราเน้นเก้าศูนย์มันจะมาศูนย์หนึ่งมันจะหลบไปหลบมาพยายามดูให้ดีนะครับ ประมาณนี้ แต่คราวนี้เน้นศูนย์กับหนึ่งมันจะอยู่ไหมคอยดูนะอ่าลุ้นๆนะครับเมื่อเราได้คู่เด่นแล้วเราก็หาคู่เจาะ คู่เจาะก็คือเลขที่จะมาคู่กันนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งมันจะมาคู่กับอะไรฮะเนี่ย มันก็มาคู่กับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดมาบรรจบกับเก้าฮะมันก็จะมาคู่กันวนอยู่ในนี้แหละประมาณนี้อ่าเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับจดเอาทุกตัวนะครับจดไม่ทันไม่เป็นไรเอามือจิ้มหน้าจอพักหน้าโทร วิดีโอไว้แล้วก็จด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 หรือไม่ก็ capture หน้าจอถ่ายภาพหน้าจอไว้หรือไม่ก็เอาไว้ดูตอนท้ายๆก่อนจะดูให้เตรียมกระดาษปากกาไว้นะครับ ไว้จดเอานะครับสำหรับนักลงทุนที่แท้จริงนะประมาณนี้ต้องมีพร้อมทุกอย่างเตรียมพร้อม ยกเว้นยางลบไม่ต้องเอายางลบ แค่น้ำลาย <laughs> คิดถึงเมื่อร้อยปีก่อนนะ <laughs> ไม่มียางลบนะเขาใช้น้ำลายนะเออไม่ใช่นะ เขาใช้ผ้าเพราะมันเป็นกระดานหินฮะกระดานหินดินสอหินฮะแต่ก่อนมีใครเกิดทันไหม ร้อยปีก่อนนู่น <laughs> ไอ้ไอ้ที่เขียนปากกาก็ใช้หินแผ่นกระดานก็เป็นหินเขียนกันมันก็ออกมาเป็นสีขาวนะ ไหมจำได้อยู่ ตอนนั้นย้อนยุคไปไปอีกภพหนึ่ง <laughs> อ้าวศูนย์อะไร ศูนย์สองนะครับศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเนี่ยก็น่าจะมากับ ถ้าหนึ่งมานะ เอ่อเอาปากกาสีแดงวงนะครับ เอากันตัวกันคือเก้าก่อน อ่าให้ดูก่อนแล้วกันจดเอาก่อนนะ เก้า อ่าจดเอานะครับ จดไม่ทันเอามือจิ้มวิดีโอพักวิดีโอไว้นะ อ่า เอาสีแดงวงนะ ศูนย์นี่น่าจะเป็นศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์หกแถมอ่ะ ถ้าหนึ่งนี่น่าจะเป็นหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้า นะครับประมาณนี้เก้าเนี่ย เก้าเนี่ยถ้าเป็นเก้าน่าจะเป็น จับคู่กับหนึ่งสองสามสี่ ห้านะครับถ้าเก้านะ ประมาณนี้ในวงกลมคือเด่นสุดนะครับในวงกลมคือเด่นสุดนะ อืม ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับหาชอบก็จัดไปนะไม่ชอบก็ผ่านนะครับประมาณนี้ ไม่ชอบก็พักไว้ก่อน แต่อย่าลืมนะครับว่าหวยฮานอยมันมีเบิ้ลทุกวันทุกวันนะเบิ้ลนะเบิ้ลได้เบิ้ลดีสี่นอยอาจจะมีเบิ้ล เล่นเบิ้ลไว้ทุกนอยเลยก็ได้อืม ตัวละกีบตัวละกีบก็ได้มันก็ได้เยอะอยู่ ลงทุนไม่เยอะอ่า มันมาทุกวันเลยเบิ้ลเนี่ยจัดไปเลย น่ารำคาญมาเบิ้ลทุกวันทุกวัน เลขก็ออกตัวเดิม อืม ตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะเฮงๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ